การจัดทำข้อตกลงภาระงานคณาจารย์ ประจำปีการศึกษา 2553 ภาคเรียนที่ 1 เรามีทั้งหมด 8 ขั้นตอนครับ เริ่มต้นจะเข้าสู่ระบบอินทราเน็ต โดยพิมพ์ URL ว่า yonok.ac.th/intranet จากนั้นก็คลิกบุคลากรหรือคำว่า employee ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ก็จะมี user และ password ที่ทุกคนทราบกัน เข้าประวัติส่วนตัว เข้าข้อตกลงภาระงานคณาจารย์ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาครับ แล้วก็ส่งออกไปยัง Microsoft Word แล้วก็พิมพ์ออกทางเครื่องพิมพ์ เซ็นชื่อ และเสนอผู้บังคับบัญชา ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องดำเนินการภายนอกเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ จะสังเกตว่าผมมีการทำตัวแดงไว้ทั้งหมด 3 ขั้นตอนที่จะต้องเข้าใจก็คือ 1 เราต้องเข้าสู่ระบบของบุคลากรให้ได้ เมื่อเข้าไปแล้ว ก็ต้องกรอกข้อมูล กรอกเสร็จแล้ว ก็พิมพ์และเซ็นชื่อ โดยขั้นตอนหลังจากพิมพ์ เซ็นชื่อและเสนอผู้บังคับบัญชานี้จะเป็นไปตามขั้นตอนหรือระบบที่มหาวิทยาลัยวางไว้ เราจะมาดูนะครับว่าจะทำงานกันยังไง เริ่มต้นนะครับ เราจะพิมพ์ URL ด้านบนนี้นะครับว่า yonok.ac.th/intranet เมื่อเข้าไปแล้วก็จะพบหน้าตาอย่างนี้นะครับ ขอขยายจอนิดนึง หน้าจอก็จะมีคำว่า employee ซึ่งหมายถึงบุคลากรก็คลิกเข้าไป จากนั้นก็ใส่ user ซึ่งเป็นรหัสบุคลากร ครับ แล้วก็กรอก password ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าท่านกำหนดไว้อะไร หรือ default ไว้อย่างไร เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต หลายๆระบบของมหาวิทยาลัย แต่จุดที่เราสนใจคือคำว่าประวัติส่วนตัว เข้าประวัติส่วนตัวแล้วในอนาคตสามารถกรอกประวัติต่างๆได้นะครับ ว่ามีด้านต่างๆเป็นยังไงมีผลงานอะไรบ้าง เพื่อท้ายเทอมที่พิมพ์สรุป แต่ครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของภาคเรียน เราจะคลิกคำว่าข้อตกลงภาระงานเพื่อจัดทำข้อตกลง มีข้อมูลที่ต้องกรอกเข้าไปอยู่อย่างน้อย หัวข้อใหญ่ๆก็ 3 หัวข้อนะครับ คือภาระการสอน ภาระการงานวิจัย ภาระอื่น ซึ่งภาระอื่นนั้นแยกอีกเป็น 6 เรื่อง คือภาระงานบริหาร การผลิตผลงานทางวิชาการ การพัฒนานักศึกษา การบริการวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และการปฏิบัติงานอื่น ตามที่มอบหมายนะครับ เสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดจะถูกรวมไว้ที่สรุปภาระงาน ซึ่งข้อมูลตัวนี้ จะมาจากแต่ละส่วนนะครับ ส่วนเหลืองๆตัวนี้นะครับ จะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้ มันจะถูกรวมมาไว้ที่นี่ทั้งหมด ซึ่งนี้จะรวมให้อัตโนมัติในระบบครับ คราวนี้ ถ้าเกิดผมจะกรอกข้อมูลทีละตัวให้ดูก็อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง ผมจึงทำข้อมูลตัวอย่างไว้ให้ว่า ชื่อสกุลของนายคนนี้คือนายสมปองน้องสมชายนะครับ คณะสาขาภาระงานสอน ก็กรอกข้อมูลนะครับ ต่างๆ ให้ครบ จากนั้นก็จะมีการรวมไว้ตรงนี้ แล้วเมื่อรวมเสร็จแล้ว ตรงนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ เพราะผมคัดลอกมาจากแบบฟอร์มจริงที่มหาวิทยาลัยประกาศไว้ และเราก็กดปุ่มจัดเก็บแล้วก็ส่งออกครับ ถ้ากดปุ่มจัดเก็บและส่งออกแล้ว ก็จะมีข้อความว่าพิมพ์ออกทาง Microsoft Word นะครับ จะส่งออกไปทาง Microsoft Word แล้วค่อยจัดพิมพ์ ซึ่งข้อมูลบางอย่างหรือรูปแบบอาจจะดูยังไม่สวยนัก เราสามารถปรับแต่งได้ในเบื้องต้นนะครับ ถ้าคิดจะปรับแต่ง เช่น มีการขยายข้อความ อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ ก็ทำให้มีความยืดหยุ่นนะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับในฟอร์ม หรือในเว็บนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกันนะฮะ ที่มหาวิทยาลัยประกาศ แล้วเราก็กดแฟ้ม แล้วกดพิมพ์ ครับ ก็เลือกปรินเตอร์ แล้วกดปุ่ม ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการจัดทำภาระงานบุคลากรครับ